สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เสนอรายการ คุยกันวันละเรื่อง
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะถึงเวลาของรายการคุยกันวันละเรื่องอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งรายการนี้นำเสนอทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเครือข่ายเพื่อการศึกษาและเครือข่ายอีก10สถานีทั่วประเทศนะคะรายการนี้สร้างสรรค์โดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือสสวท.ค่ะวันนี้ดิฉันดวงเดือนเรืองกิติพานรับหน้าที่ดำเนินรายการแล้วก็มาพูดคุยพร้อมกับคุณจุมพล มคิรินจากศูนย์สื่อสารวิทยาศาสตร์ไทยสวทช.ค่ะสวัสดีค่ะคุณจุมพล
ครับคุณและสวัสดีคุณผู้ฟังด้วยครับ
ค่ะครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของ แผ่นดินไหวใช่ไหมแล้วก็พูดถึงว่ามันมีมาตราวัดที่เรียกว่าริกเตอร์ถูกไหมคะแล้วก็1ริกเตอร์กับ2ริกเตอร์เนี่ย คือมีความห่างกันเนี่ยประมาณไม่ใช่เรียกความห่างเขาเรียกอะไรนะความรุนแรงใช่ไหมคะ
การปล่อยพลังงานออกมา
อืม ค่ะ
ระดับการปล่อยพลังงานมากกว่ากัน30เท่า
ค่ะ แต่ทีนี้ว่าไม่ใช่ว่าแต่ละช่วง30เท่าถูกป่ะ
มันเป็นแบบทวีคูณครับ
คุณจุมพลก็ยกตัวอย่างไปบ้างแล้วใช่ไหมคะว่าการปล่อยระดับอย่างเช่นสมมุติว่าถ้า4ริกเตอร์5ริกเตอร์เนี่ย30เท่าแต่ถ้า4ริกเตอร์กับ7ริกเตอร์เนี่ยมันจะคูณ มันจะมากกว่าไม่ใช่แค่30เท่าแต่ละ30เท่า30เท่ามันจะเป็น30เท่าคูณ30เท่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
คือแต่ละระดับตัวเลขของริกเตอร์เนี่ยจะห่างกัน30เท่านะครับแต่ถ้ามันจะเป็นแบบทวีคูณนะครับเช่น
ค่ะ ค่ะ
5ริกเตอร์ใช่ไหมฮะก็จะมีพลังงานปล่อยออกมามากกว่า4ริกเตอร์เนี่ย30 เท่า
ค่ะ 30 ค่ะ
แต่ถ้า6ริกเตอร์ใช่ไหมครับอันนี้ขึ้นมาอีกระดับนะก็จะมากกว่า4ริกเตอร์นะครับเป็น30คูณ30คือเป็น900เท่า
ค่ะ
นะครับ
ตัวเลขมันทวีคูณ
กรณี6ริกเตอร์มากกว่า4ริกเตอร์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ย เราก็จบกันตรงนี้ใช่ไหมครับที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าข่าวที่ผ่านมานี้ปรากฏว่าก็มีแผ่นดินไหว อย่าง aftershock เกิดที่ญี่ปุ่นอีกนะ
ค่ะ
ครับ ก็จะมีเกิดตามที่ต่างๆของโลกเนี่ยรู้สึกว่าจะเกิดถี่เหมือนกันนะฮะคุณดวงเดือน
ค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดกันต่อถึงเกี่ยวกับความหมายของ ระดับ ความรุนแรงที่ปรากฏของตัวเลขในระดับการวัดแรงสั่นสะเทือนที่บอกริกเตอร์นะครับ เขาวัดออกมาเนี่ยอันนี้ก็เป็นการคำนวณทางใส่สูตรทางคณิตศาสตร์ด้วยนะครับแล้วก็ได้ออกมาเป็นตัวเลขเนี่ย เรามีการพูดถึงที่ผ่านมาคือระดับ7ริกเตอร์ขึ้นไปใช่ไหมครับที่เราบอกว่าจะเป็นรุนแรงมากนะครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ ถ้าไล่ระดับขึ้นมาเนี่ยจาก1ถึง 2.9 นะครับ ก็ถือว่าเป็นระดับที่ความรุนแรงเล็กน้อยนะครับ อันนี้ผู้ลักษณะที่ปรากฏก็คือผู้คนจะรู้สึกได้ถึงการมาของคลื่นนะครับจะมีอาการวิงเวียนเล็กน้อยในบางคน นะครับ แต่ถ้า เป็นระดับ ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็คือในระดับ3ถึง 3.9 อันนี้ความรุนแรงก็ถือว่ายังเล็กน้อยอยู่นะครับผู้คนในอาคารเนี่ยจะรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรมาเขย่าในอาคารให้สั่นสะเทือนนะ
ค่ะ
ครับ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นในระดับที่4จนถึง 4.9 นะครับ นี้ก็จะเป็นในระดับเรียกว่าปานกลาง ผู้ที่อาศัยทั้งภายในอาคารและนอกอาคารเนี่ยจะรู้สึกถึงการสั่นสะเทือน นะครับ แล้วก็วัตถุที่แขวนอยู่นี้ก็จะแกว่งไกวไปมาเลย
ค่ะ
มาถึงที่ ระดับ5จนถึง 5.9 นะครับอันนี้เริ่มที่จะรุนแรงแล้ว สิ่งที่ปรากฏก็คือเครื่องเรือนและวัตถุเนี่ยจะมีการเคลื่อนที่นะครับ แล้วถ้าไปถึงระดับ6ถึง 6.9 อันนี้ถือว่ารุนแรงมาก อาคารนี่จะเริ่มเสียหายและพังทลายด้วย แล้วก็ในระดับ7ริกเตอร์ขึ้นไปนะครับถือว่าอันนี้รุนแรงมากๆนะครับ จะเกิดการสั่นสะเทือนอย่างมากมายส่งผลให้อาคารสิ่งก่อสร้างต่างๆเสียหายอย่างรุนแรงนะครับ แผ่นดินนี้อาจจะเกิดการแยกได้แล้วก็วัตถุที่พื้นนี้ก็จะถูกเหวี่ยงกระเด็นไปนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น มาตราเป็นตารางซึ่ง เขาจะมีไว้ให้เลยเนี่ยนะครับว่า ประมาณขนาดไหนจะเป็นอย่างไร
ค่ะซึ่งขนาดเล็กน้อยเนี่ยเราก็คง
นะครับ
อาจจะบางทีเราไม่ได้ยินข่าวแต่เขาก็เหมือนว่ามีเกิดขึ้นอยู่ใน โลกของเราเนี่ยบ่อยใช่ไหมคะวันๆนี้เกิดอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยขนาดแบบ6 ลิตร 7 ลิตรเราก็ได้เริ่มได้ยินกันบ่อยขึ้นนะคะคุณเงินถูกไหมคะมีมากขึ้นละ
ครับ
แล้วก็ถี่ขึ้นด้วย
แล้วก็ผลที่ตามมาเนี่ยผลกระทบของมันเนี่ยก็มีหลายระดับนะครับ เวลาเกิดแผ่นดินไหวจริงเนี่ยก็มีทั้งทางตรงและก็ทางอ้อม อย่างในระดับที่เราบอกว่า7ขึ้นไปที่บอกรุนแรงเนี่ยนะครับที่ถึงขนาดว่าแผ่นดินแตกแยก ได้เนี่ยนะครับ นอกจากนี้ก็อาจจะอาคารพังทลายเกิดไฟไหม้แก๊สรั่วนะครับ
ค่ะ
ท่อระบายน้ำท่อประปาแตกนะครับแล้วก็ที่เรา เริ่มคุ้นกันแล้วนะครับที่จะตามมาก็อาจมีสิทธิ์ที่จะเกิดคลื่นสึนามิด้วยกรณีโดยเฉพาะถ้า จุดศูนย์กลางการเกิดเนี่ยมันอยู่ใต้พื้นโลกแล้วก็อยู่นอกชายฝั่งนะครับไปในทะเลเนี่ยอยู่ใต้มหาสมุทรทะเลหรือมหาสมุทรเนี่ยนะครับก็ ถ้าเกิดตรงนั้นแล้วรุนแรงเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดคลื่นสึนามิตามมาได้ อาจจะเกิดแผ่นดินถล่มนะครับเส้นทางคมนาคมเสียหายถูกตัดขาด คงจะเคยเห็นนะคุณเดือนที่เวลาอย่างกรณีของทางด่วนเนี่ย แล้วหักโค่นลงมาเลยใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ถนนทางด่วนเนี่ย นะครับ อันนั้นก็คงจะเคยเห็นแล้วก็ถนนหรือรางรถไฟบิดงอ มีผลกระทบตามมาแล้วก็อาจจะเกิดโรคระบาดได้เกิดปัญหาทางสุขภาพจิตของผู้ที่ประสบภัยนะครับ
ค่ะ
ในการสูญเสียของชีวิตและทรัพย์สิน รวมกระทั่งระบบเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ
ระบบโทรคมนาคมล่มอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็เสียหายมากมาย
ค่ะเมื่อก่อนตอนเป็นเด็กๆเนี่ยนึกว่าเอ๊ะจะเรื่องแบบนี้จะมีเฉพาะในภาพยนตร์หรือว่าจินตนาการหรือเปล่าแต่ตอนนี้มันเริ่มเป็นความจริงแล้วค่ะมันเริ่มจะเห็นอะไรมากขึ้นนะคุณพล
คือผมว่าเนี่ย สิ่งที่ทำให้เรา ติดตาเลยนะเพราะว่ามันเกิดกับประเทศไทยเราด้วยไง
ใช่
นะครับที่เกิดคลื่นสึนามิเมื่อที่ภาคใต้อะนะครับเมื่อปี447ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เลยทำให้ เรียกว่าเราได้เห็นผมว่าไม่ใช่คนไทยอย่างเดียวคือ โลกก็ได้เห็นด้วยนะครับ ภาพคือเดี๋ยวนี้มันมีการจับภาพได้โอ้โหหลากหลายมุมแล้วก็หลายสถานที่เนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้รู้สึกโหมันใกล้บ้านเรามากอ่ะ
อืม ค่ะ
จะรู้สึกไม่ได้ไกลตัวจากคนไทยแล้วนะครับ
ค่ะ แล้วอย่างนี้เนี่ยเรื่องที่เวลาที่เป็น ริกเตอร์ที่สูงๆเนี่ย ต่างประเทศนี่เขาจะมีการวัดยังไงบ้างเนี่ย
ครับ ไม่ใช่เฉพาะต่างประเทศคือเขาเป็นเครือข่ายเลยแหละ
ค่ะ
ประเทศไทยเราเองก็มีเครื่องมือวัดแผ่นดินไหวเหมือนกันนะครับต้องย้อนประวัติไป ถึง เครื่องวัดแผ่นดินไหว ที่มีการประดิษฐ์เครื่องแรกของโลกเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าคลาสสิกมากเลยนะคุณดวงเดือนถ้าเกิดเคยดูในหนังสารคดีหรือดูในรูปอ่านหนังสือก็ตามเนี่ย เครื่องนี้เกิดที่ประเทศจีน คุณดวงเดือนเคยเห็นไหมที่มันลักษณะเหมือนเป็นไหเหล้าอ่ะ
อืม
เป็นรูปแล้วก็มีมังกรอยู่รอบๆอ่ะ
ค่ะ
นะครับอยู่8ตัว นะครับ มังกรเนี่ยกัดเหมือนมันเกาะอยู่แล้วก็หัวเนี่ยทิ่มลงมานะครับ แล้วอ้าปากอยู่
ค่ะ
แล้วภายในปากเนี่ยจึงจะมีลูกกลมนะครับเป็นลูกทองแดง
ค่ะ
นะครับ จะอยู่ในปากมังกรแต่เขาจะมีกลไกนะครับ นั่นหมายความว่าเวลาถ้าเกิดแผ่นดินไหว นะครับไม่ว่าจะคือไหวทางทิศไหนก็ตามเนี่ยไอ้ที่8ทิศที่มังกร เกาะอยู่แล้วก็เอาหัว ทิ่มลงมาเนี่ยนะครับอยู่รอบๆไอ้เจ้าโอ่งไหเนี่ยทั้ง8ตัวเนี่ยเวลาเกิดแผ่นดินไหวทางทิศไหนเนี่ยกลไกเนี่ยมันจะทำให้
ค่ะ
ปากมังกรเนี่ยนะครับคายออก
อืม
แล้วลูกกลมทองแดงเนี่ยก็จะหล่นลงมา
ค่ะ
พอหล่นลงมาข้างล่างเนี่ยมันจะมีกบนะครับที่อ้าปากนะครับรับลูกทองแดงอันนี้อยู่ทั้ง8ทิศเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็น เครื่องเหมือนตรวจสอบการเกิดแผ่นดินไหวอย่างง่ายๆนะครับของจีนเนี่ยซึ่งโหมีมาเนี่ย
อืม
ตั้งเป็นพันปีแล้วนะคือ
ค่ะ
มีการประดิษฐ์โดยนักวิทยาศาสตร์ชาวจีนที่ชื่อว่าจางเหิงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เมื่อปีพ.ศ. 621 นะครับ
ค่ะ
พ.ศ. 621 นะไม่คือแค่ 3 ได้3หลักเท่านั้นถ้าเทียบตอนนี้ก็โอ้โหเป็นพันปีแล้วนะ
สามหลัก ค่ะ
นับว่าภูมิปัญญาของ
ดูจากภาพแล้วต้องบอกว่าโอ้โหเขาคิดได้ยังไงอ่ะจริงๆมันเหมือนเครื่องประดับนะ
ภูมิปัญญาลึกล้ำนะครับ
อืมใช่
อันนั้นเป็นเชิงแบบกลไก
ค่ะ
ง่ายๆนะครับแต่ผมว่าคลาสสิกมากนะครับ
ค่ะ
แต่ต่อมาก็มีการประดิษฐ์เครื่องวัดแผ่นดินไหวโดยใช้ระบบแม่เหล็กไฟฟ้านะครับซึ่งมีที่นิยมกันก็มี2แบบ
ค่ะ
อันนี้ก็เรียกว่ามีการใช้ทางด้านเชิง ไฟฟ้าเชิงอิเล็กทรอนิกส์มาเกี่ยวข้องมากขึ้นและตามยุคสมัยนะครับ อันอย่างแรกก็คือวัดอัตราเร่งของความรุนแรงนะครับอันนี้เป็นเครื่องมือวัดความรุนแรงเพื่อ หาอัตราเร่งของพื้นดิน นะครับนำค่าที่ได้นี้ไปคือพอเราได้ค่าวัดตรงนี้แล้วก็นำค่าที่ได้ตรงนี้ไปออกแบบการก่อสร้างได้นะครับของตึกสูงขนาดใหญ่เพื่อรองรับแผ่นดินไหวเนี่ย อีกเครื่องหนึ่งเนี่ยเป็นผมว่าอันนี้เครื่องนี้จะเป็นที่นิยมเหมือนกันนะครับเป็นที่นิยมก็คือเครื่องไซโมกราฟเนี่ย อันนี้จะเป็นเครื่องตรวจวัดแผ่นดินไหวโดยวัดแรงสั่นสะเทือนได้ทุกขนาดเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็วัดได้ทั้งขนาดความลึกแล้วก็ การคำนวณหาจุดศูนย์กลางการเกิดแผ่นดินไหวได้ด้วยนะครับ ถ้าดูในรูปที่ผมส่งมาให้คุณดวงเดือนเนี่ยในรูปภาพก็จะเห็นหลักๆก็จะมีกลไกเครื่องวัดเขาเนี่ยแบ่งเป็น2แบบคือบันทึกผลแบบแนวนอนกับแนวตั้งเนี่ย เขาจะเป็นลักษณะเหมือน ลูกกลมต้องบอกว่าเป็นเหมือนทรงกระบอกอะนะครับ
ค่ะ
หมุนไปในแนวนอนนะครับแล้วก็จะมีเหมือนเป็นลูกตุ้มแล้วก็ขีดอ่ะคือถ้าเกิดการโยกไหวเนี่ยไอ้ลูกตุ้มเนี่ยมันก็จะแกว่งขีดไปบนทรงกระบอกที่หมุนในแนวระดับเนี่ยหมุนไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับพอลูกตุ้มแกว่งไปมันก็เหมือนไปขีดเส้นเป็นกราฟเป็นระดับ
อืม
ความรุนแรง
ค่ะ
ที่ปรากฏอยู่ที่ไอ้ตัวทรงกระบอกนะครับ
ค่ะ
อีกลักษณะหนึ่งคือทรงกระบอกเป็นแนวตั้งก็จะหมุนไปเหมือนกันหมุนไปเรื่อยเนี่ยเป็นแนวตั้งนะครับแล้วก็จะมีเหมือน
ค่ะ
ลักษณะเป็นแบบขีดปากกานะครับ
อืม
ก็ จะบันทึกในแนวดิ่ง
ค่ะ
คือถ้ามีการสั่นไหวในแนวดิ่งเนี่ยก็จะบันทึกลงไปนะครับ
ค่ะ
อันนั้นก็ลักษณะเป็นเครื่องการหลักการทำงานง่ายๆของไซสโมกราฟ เครื่องวัดแผ่นดินไหวนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีรูปแบบอื่นๆอีกหลายแบบเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าเครื่องอันนี้เนี่ย เราคงไม่สามารถที่จะเหมือนว่ามีเองได้มันก็ต้องเป็นหน่วยงานถูกไหมคะที่เขามีอยู่
ใช่ครับก็จะมี
อืม
ของหน่วยงานของเราเนี่ยคือกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยนะครับของไทยของเราเนี่ย
อืมค่ะ ค่ะ
ก็มีการติดตั้งไว้เหมือนกัน
ค่ะ
เครื่องแรกเนี่ยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อ๋อค่ะ
โดยเขามีการเข้าร่วมเป็นเครือข่ายกับทาง วัดเครื่องวัดแผ่นดินไหวของเครือข่ายของสหรัฐอเมริกาเนี่ยซึ่งคงเคยจะได้ยินตามข่าวใช่ไหมครับว่าขนาดแผ่นดินไหวเกิดที่ในเอเชียเนี่ยแต่เครื่องวัดแผ่นดินไหวก็เห็นในเครือข่ายในสหรัฐอเมริกาเขาก็บอกเขาก็สามารถบันทึกได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับอันนี้ก็มีการ
ค่ะ
เชื่อมโยงกันนะครับ
ค่ะ อย่างน้อยก็สบายใจได้ว่า ก็มีเครื่องวัดแผ่นดินไหวเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นในประเทศเราเองหรือว่า ต่างประเทศนะคะแต่ว่าเรื่องราวที่เราจะคุยกันต่อไปเนี่ยคงจะต้องเอาไว้คราวหน้าค่ะคุณชุมพลวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ต้องขอบคุณคุณชุมพล เหมคิรินทร์นะคะจากศูนย์สื่อสารวิทยาศาสตร์ไทยสวทช.แล้วก็คราวหน้ามาต่อกันแล้วกันนะคะว่าเจ้าเครื่องวัดเนี่ยนอกจากจะวัดไอ้เจ้าแผ่นดินไหวอะไรแล้วเนี่ยนะในประเทศเราเนี่ยแหล่งกำเนิดอะไรที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยซึ่งหลายๆคนก็อยากจะทราบแล้วก็การเกิดแผ่นดินไหวนี่มันเกิดมามากน้อยแค่ไหนนะคะเอาละค่ะขอบพระคุณคุณชุมพลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ